สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอตะเกียงไฟไพ่ยิปซีกับรายการตะเกียงไฟเปิดไพ่ส่องดวงค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะมาทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ก็ดวงจะเป็นยังไงนั้นเข้าไปติดตามรับชมกันในช่องได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มทำนายดวงประจำเดือนตุลาคมของชาวลัคนาราศีพฤษภกันนะคะ ในเดือนตุลาคมมองว่าจะเป็นเดือนแห่งการได้รับสิ่งสมบูรณ์นะคะ ถ้าหากเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงอาจจะหมายถึงว่ามีการเตรียมพร้อมได้เป็นคุณแม่ได้เป็นแม่คนมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอน ถ้าหากเป็นผู้ชายความหมายก็คือภรรยาเนี่ยกำลังจะมีบุตรมีบริวารเข้ามานะคะ ครอบครัวกำลังจะเติมเต็มความสมบูรณ์ของพ่อแม่ลูกให้เราได้ชื่นใจในเดือนตุลาคมนะคะ แต่มันก็จะมีขึ้นที่จะต้องระมัดระวังอยู่นะคะ คือระวังในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับการตั้งครรภ์การมีบุตรเนี่ยอาจจะเสี่ยงภาวะแท้งหรืออะไรอย่างนี้เป็นได้เกิดขึ้นนะคะ มีตัวนี้ขึ้นมานะคะที่เล็งกันอยู่ ยังไงก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ครรภ์เป็นพิษหรือเปล่า หรือว่าเกิดสิ่งที่ทำให้เราแพ้ หรือ อ่า ในเรื่องของเกี่ยวกับภาวะแท้งเฉียบพลันอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะคะ มาดูในเรื่องของการเงิน การเงินที่เป็นรายได้หลักเนี่ย มองว่าค่อนข้างที่จะเจ็บปวดหัวใจจังเลย มันเป็นยังไง มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเข้ามาน้อยลงกว่าเดิม หรือการเงินจากรายได้หลักหายไป แต่มันอาจเป็นในทำนองว่ามีเท่าเดิม แต่รายจ่ายมากขึ้นจนเราต้องปวดหัว แง่ล่ะในเดือนตุลาพอมีในเรื่องข่าวดี มีเรื่องสุขภาพหรืออะไรต่างๆที่จะต้องระมัดระวังขึ้นมา มีเรื่องความสุขสมบูรณ์เกี่ยวกับการเติมเต็มครอบครัวขึ้นมาแล้วเนี่ย มันอาจจะต้องมีการเพิ่มค่าใช้จ่าย มีการใช้เงิน มีการใช้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นก็เป็นได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี อาจจะต้องมีการใช้เงินมากบ้างนะคะ อ่า ทำให้รายได้หลักที่เรามีอยู่รู้สึกว่ามันแบบขัดสน รู้สึกว่ามันแบบเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็อย่ากังวลไป ยังไงขอให้ทุกอย่างเนี่ย อ่า ดำเนินไปอย่างมีสติค่อยๆจัดการปัญหานะคะ มาดูในเรื่องของอ่ะเพื่อนเพื่อนร่วมงาน หรือ กัลยาณมิตรของเรานะคะ มองว่าจะพบเจอสิ่งใหม่ๆสิ่งดีเข้ามาช่วยเหลือ มองว่าเพื่อนจะนำโชคลาภหรือจะเป็นแบบ เหมือนเรารู้สึกว่าได้โชคจากเพื่อนคนนี้คอยช่วยคอยอะไรให้นะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่างทั้งด้านการงานส่งเสริมการด้านของการติดต่อสื่อสารเจรจานะคะ มีโอกาสได้พบเพื่อนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาต่างแดนด้วยนะคะ ที่ได้ความร่วมมือหรือได้รับความช่วยเหลือจากเขานั้นๆเนี่ยนะคะ ได้รับการเกื้อหนุนกัน หรืออาจจะพบว่ามีหุ้นส่วนเพิ่มที่เข้ามาทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นคนต่างชาติต่างภาษาด้วยก็เป็นได้นะคะ มารอดูกันว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรเนาะ แต่คาดว่าสิ่งดีๆทั้งหลายเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้น หรือกำลังจะได้พบกัลยาณมิตรที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมา ในเรื่องของ ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่นะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างที่จะ ในเดือนตุลานะค่อนข้างที่จะเป็นแรงใจสำคัญหรือช่วยเหลือเราในหลายๆอย่างนะคะ ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่เราร้องขอความช่วยเหลือไปหรืออาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สมบัติที่ดิน บ้าน รถอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบทำการขอความช่วยเหลือไปหรือว่า เราอยู่ดีก็ได้รับจากท่านก็เป็นได้นะคะมองดูว่าจะได้สิ่งดีๆตรงนี้จาก พ่อแม่หรือในอีกแง่หนึ่งคือหลายๆคนอาจมีข่าวดีคือได้บ้านเป็นของตัวเองหรือมีที่ดินมีมรดกได้เป็นของตัวเองในเดือนตุลาคมนะคะก็เป็นว่ามารอลุ้นกันว่าเราจะเป็นเรื่องไหน ต่อมาค่ะใครที่อยากจะทำ ปั๊มลูกอยากจะมีบุตรมีบริวารในเดือนตุลาคมค่อนข้างที่จะออกมาไปในทางที่ดีนะคะสามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้สามารถทำได้อย่างสำเร็จนะคะอีกในหนึ่งก็คือในเรื่องของด้านการเรียนการงานการสอบมองว่าบุตรบริวารของเราเนี่ยจะทำให้เราชื่นใจจะสามารถฟันฝ่าจะสามารถแข่งขันหรือต่อสู้หรือทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะเอาชนะสิ่งต่างๆได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะได้คะแนนที่ดีแข่งกับตัวเองได้ก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็เป็นได้หรือจะแข่งกับคนใน โรงเรียนด้วยกันในมหาลัยเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะเป็น คะแนนสูงขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เป็นได้นำความสุขความสมหวังความภูมิใจมาให้กับเรานะคะ หรือถ้าหากใครจะมีการแข่งขันจะมีการต้องทำ challenge หรือทำอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดี หรือเรื่องอะไรที่มันจะต้องแบบว่าเข้าสอบเข้าชิงเนี่ยนะคะ มองว่าก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือลูกน้องนะคะ หรือรุ่นน้องนะคะ ช่วยในการทำให้มันสำเร็จในการเอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้นะคะ ในเดือนตุลาคมมีการแข่งขันอะไร มีการประกวดอะไร ลูกน้องจะนำไอเดียหรือจะช่วยเหลือทำให้เราสำเร็จได้นั่นเอง ต่อมาค่ะ สิ่งที่อยากจะให้ระวังที่เป็นอริกับเราก็คือในเรื่องของการพลาด ในเรื่องของการประมาท ในเรื่องของการเหมือนเราตาบอดแล้วเดินอะ เราไม่สามารถที่จะเห็นอะไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละเอียดชัดอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ มันเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องระวังความคิด การตัดสินใจ การพลาดบางสิ่งบางอย่างทำให้อาจมีปัญหาใหญ่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ ในการงานให้ระวังให้ดี การเลือกตัดสินใจอะไรคิดให้ดีทีให้อ่าละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคนรัก คู่ครอง หรือหุ้นส่วนนะคะ หรือในเรื่องของเกี่ยวกับการดำเนินเอกสารอะไรบางอย่าง มองว่านี่ตัวนี้ขึ้นมาเลย ความหมายคือยังไง ไม่ดี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเดือนตุลาคมนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอุบัติเหตุของคนรักนะคะ อาจแบบเกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นได้นะคะ หนักอยู่เลยทีเดียว อยากให้แบบว่าทำการสวดมนต์เสริมพลังให้กับตัวเองหรือคนรักนะคะ ให้เขามีเกราะป้องกัน หรืออีกในหนึ่งคือคนรักเนี่ยทำให้เราต้องเสียใจ เสียใจอย่างหนัก หรือมีการเลิกรากัน แตกหักทะเลาะวิวาทกัน ทั้งคนรักทั้งหุ้นส่วนได้นะคะ แล้วเราเกิดความเสียใจ เกิดความแบบโอ๊ยแบบฉันเหมือนตายทั้งเป็นอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังให้ดีนะคะ อืม แล้วก็ในเดือนตุลาคมเนี่ยที่ขึ้นมาในเรื่องของมีโอกาสได้ อ่า บ้านรถที่ดินเป็นของตัวเอง มองดูว่าอาจจะเป็นจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นมรดกก็เป็นได้นะคะ อ่า แต่ว่าอีกในหนึ่งในแง่ที่อยากให้ระวังก็คืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เราอาจจะเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น หรือญาติพี่น้อง ต่อให้ไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นรุ่นเดียวกัน หรือเป็นเด็กเป็นลูกหลาน แต่ว่าเป็นญาติที่แบบสนิทกันเนี่ย อาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นได้ ทำการแก้เคล็ด ทำการทำบุญสวดมนต์ เพื่อไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น แม่หมอขอให้ไม่เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ มาดูเรื่องดีๆกันบ้าง เจอเรื่องเครียดกันไปเยอะพอสมควร เรื่องดีๆที่จะเข้ามาในเดือนตุลาเนี่ย จะมีโชคด้านลาภลอยนะคะ ด้านเกี่ยวกับ ทรัพย์สินหรืออะไรบางอย่างก็แง่ละขึ้นมาว่ามีโอกาสได้ทรัพย์สินหรือได้ บ้านหรือได้สมบัติอะไรเป็นของตัวเองอ่ะหลายจุดเลย แม้ว่ามันจะต้องแลก แม้ว่ามันจะต้องเกิดเรื่องเสีย แต่ก็ยังคงขึ้นว่าความสุขสมบูรณ์ ความแบบ ได้ลาภก้อนใหญ่ ความได้เงินก็มีโอกาสได้ในเดือนตุลาคม แต่ก็ต้องระวังอย่างที่บอกในเรื่องการเงินตอนแรกที่ขึ้นตัวนี้มานะคะ ที่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเยอะยังไงก็ต้อง อ่า control หรือ manage จัดการดีๆนะคะ แต่ยังไงก็ตามตรงนี้พอมันขึ้นมาแบบนี้ มันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเงินอย่างเดียว อาจจะเป็นในเรื่องของแบบ ทรัพย์สิน จิวเวลรี่ สมบัติทองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เอ่อ เพชรอะไรอย่างนี้ที่แบบว่าเราได้รับมานะคะ เป็นความสุข เป็นความสมหวัง เป็นความแบบ โอ้ยเหมือนเหมือนเป็นแบบว่าเก็บเป็นทุนเป็นแต้มต่อเป็นกำไรต่อให้กับเราได้นะคะ ในเดือนตุลาก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาดูเรื่องงานกันนิดนึง เรื่องงานเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหา หนักเลยนะคะ หนักจนต้องกลุ้มใจ ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย ทำงานแล้วไม่มีใครเห็น ทำงานแล้วรู้สึก อึดอัดใจ รู้สึกมันไม่มีความสุข ทำอะไรไปก็รู้สึกว่าเหมือนเราแบบถูกมองข้าม เหมือนไม่ได้เกิดผลงานอะไรเกิดขึ้นอะไรทำนองนี้ มันเป็นช่วงนี้ที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนะคะ ก็ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ แล้วก็อยากแนะนำให้สวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิมากๆเลย พอมันขึ้นมาแบบนี้เนี่ย จะได้ ปัดร้ายกลายเป็นดีนะคะ จะได้ปรับเปลี่ยนให้ทุกอย่างดีขึ้น กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานได้ หรือตัวกองงาน เต็มเต็มโต๊ะก็ได้นะคะ สุดท้ายแล้ว อ้อ อย่างอย่าง มาดูในเรื่องของเกี่ยวกับโชคลาภกันบ้างนะคะ ในเรื่องของ โชคลาภ ลาภลอย ถ้าได้ อยากได้ อยาก สมหวัง อยากมีลาภก้อนใหญ่ เน้นไปที่ได้ลาภจากเด็ก จากคนที่เป็น อ่า อายุน้อยกว่า จากรุ่นน้องนะคะ จากลูกน้อง จากบริวารก็ได้ หรืออีกในหนึ่งคือ จะมีลาภจะมีโชคเกี่ยวกับงานเสริมเกี่ยวกับสิ่งที่ทำเสริมเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามานะคะ สมมุติว่าคุณทำงานหลักแต่พอเสาร์อาทิตย์คุณมีการขายของ หรือคุณมีเปิดเพจขายของคู่ไปด้วย คุณจะได้ลูกค้าเยอะๆ หรือจะได้ รายได้เยอะๆดีๆ ได้รับการแนะนำจาก รุ่นน้องหรือเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่านั่นเองนะคะ ที่ทำให้เราได้โชคได้อะไรตรงนี้มากขึ้นนะคะ อ่ะสุดท้าย สุดท้ายในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ในเรื่องของการกลับไปเยี่ยมบ้านหรือครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ว่าจากเหตุใดก็ตาม ระวังตรงนี้มันจะหายไปเพราะว่าอยู่ตกอยู่ภพวินาศนะคะ ให้เพิ่มเสริมความอบอุ่นให้แก่กันและกันกับคนในครอบครัวหน่อยนะคะ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดีแน่นอนถ้าหากทำตามนี้ที่แม่หมอบอกไปนะคะ อีกในหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออย่างที่บอกใครที่เตรียมจะมีลูกมีบุตร ระวังเรื่องของภาวะแท้งของภรรยาหรือของตัวเองถ้าหากเป็นผู้หญิงนะคะ ระวังให้ดีเลย แนะนำให้ทำบุญเพิ่มนะคะ ที่เกี่ยวกับเด็ก เด็กที่ขาดแคลนยิ่งดี ทำบุญเกี่ยวกับเด็กที่ขาดแคลนทำยังไง เช่น บ้านเด็กกำพร้า บ้านเด็กพิการอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ส่งผลส่งเสริมกรรมอะไรก็ตามที่จะเกี่ยวข้องกับเด็กเราจะได้ ผ่อนลงแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ จะได้ทำให้แบบจากร้ายเนี่ยมันผ่อนลงกลายเป็นดีขึ้น มันเบาลงนั่นเองนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอเอาใจช่วย ยังไงในเรื่องของบทสรุปเนี่ยมันก็ขึ้นไปในเชิงทำนองว่ายังสามารถมองการไกลยังสามารถจัดการยังสามารถทำหลายๆสิ่งหลายอย่างได้ แต่ก็ต้องเน้นในเรื่องของการติดต่อเจรจาสื่อสารการพูดคุยถึงจะผ่านไปได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายเป็นยังไงกันบ้างนะคะคุณรู้สึกยังไงมาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ และสำหรับใครที่อยากจะดูดวงชะตาแบบรายละเอียดเจาะลึกนะคะ ส่วนตัวส่วนบุคคลเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาจองคิวได้ที่ ไลน์ Official at sunshine เก้าห้าหก นะคะ หรือดูที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้คิวก็ไปไวมากเลยนะคะ ต้องรีบมาจับจองกันนะคะค่ะนอกจากนี้นะแม่หมอทำคลิปคำทำนายนะคะ ครบทุกลัคนาราศีเลย ใครที่อยากจะดูของลัคนาราศีของคนอื่น ของคนใกล้ตัวคนรู้จักของแฟนของญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปทุกลัคนาราศีเนี่ยได้ในช่องได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งก็ได้นะคะ เพิ่มเติมไว้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับคำทำนายนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หมอขอขายของนิดนึงค่ะ ตอนนี้ตะเกียงไฟไพ่ยิปซีก็มีสติกเกอร์ลายแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสติกเกอร์ลายสายมูสำหรับใครชาวสายมูทั้งหลายที่ชอบการดูดวงหรือการพูดคุยกับแม่หมอ ไม่ว่าจะเป็นแม่หมอสำนักไหนก็ตามนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดสติกเกอร์ Sunshine Fortune หรือภาษาไทยแม่หมอสายมูไปใช้กันได้เลย สติกเกอร์น่ารักต้องถูกใจทุกๆคนแน่นอนค่ะ ราคาเพียง ห้าสิบ เหรียญเท่านั้นค่ะ